เก็บชะอมกันแต่เช้านะจ๊ะวันนี้ ตัดเสร็จเราก็ตัดแต่งพร้อมไปในตัวนะคะ ตัดทิ้งจะได้แตกใหม่ ตัดทิ้งให้เตี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนู ชะอมชุบไข่ทอดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ยังไม่6 โมงเช้าเด้อ วันนี้ป้าดามีงานแต่เช้า เลยต้องตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้า นี่ค่ะยอดใหญ่ๆอวบๆ เราก็ได้ตัดชะอมกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ดูกำแพง กำแพง กำแพง ตัวอะไรเนี่ย แกงดำ แกงดำ โอ้ย ขึ้นไปทำไมกัน ฮะ เราก็ได้ยอดชะอมมาแล้วนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปตัดกันอีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในน้ำพริกกัน นี่อีกลูกหนึ่ง เก็บบวบนะคะ เก็บบวบไปด้วย ถั่วฝักยาว พองแล้ว อันนี้พองแล้ว เอาไว้ทำพันธุ์ นี่ก็มะเขืออีกต้นหนึ่งค่ะ เราก็ได้ผักตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดชะอมกัน ชะอมที่เราเด็ดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปชุบไข่ทอดกันค่ะ ตอนนี้เราก็ไปเก็บพริกขี้หนูกันจ้า พริกขี้หนูแดงเต็มต้น แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พริกขี้หนูสวน เก็บจากสวนเราเองนะจ๊ะ สดสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษจ้ะ เดี๋ยวเราไปหาเก็บมะนาวกันต่อนะจ๊ะ ตัวนี้ยังไม่แก่ดี ลูกนี้แก่แล้ว เก็บจากต้นสดๆ เดี๋ยวหาอีกลูกนึง เนี่ยค่ะ เราก็ได้มะนาว2ลูกแล้วไป อันนี้ปล่อยให้แก่ค่ะ เอาไว้ทำพันธุ์ ข้างในจะมีเมล็ด อันนู้นก็เริ่มแก่แล้ว เราก็มาตีไข่นะคะ เตรียมทำชะอมชุบไข่ เราก็ต้มผักไปด้วยนะคะ เราก็เอาน้ำร้อนที่เราต้มผักลวกผักแล้วนะคะ ราดเตาเลยค่ะ ล้างคราบไขมันที่มันติดที่เตานะคะ ก็ไม่ได้ออกทีเดียวค่ะ แต่ก็ช่วยให้ได้แบบ เตาก็ไม่มันเยิ้มอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเจียวไข่กันต่อนะจ๊ะ ไข่กับชะอมพร้อมแล้วค่ะ ให้ไข่มันไหลไปหาชะอมนะคะ เราก็เจียวไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องไฟแรง กลับไข่กันนะคะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ชะอมชุบไข่ทอด เราก็มาตัดให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ จะได้กินง่าย คนกินสบายสบาย คนทำก็เหนื่อย จะบ่นทำไปยาย ได้มาแล้วค่ะ ชะอมชุบไข่ทอด อาจจะไม่สวยงามนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ไข่เยอะค่ะ ถ้าใส่ไข่เยอะ จะดูสวยงามกว่านี้ เราไปตำน้ำพริกกันนะคะ ก็จะใส่กะปิกับกระเทียมก่อน ตอนนี้เราก็ได้น้ำพริกกะปิมาแล้วนะคะ ป้าดาจะใส่มะเขือกรอบลงไปเลยค่ะ แทนมะเขือพวง ก็มีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวก็กินหมดเองแหละเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ